เดี๋ยวพามาดูนี่ก่อน ที่หลับที่นอนของเรา เราก็นอนในอาคารเรียนเนาะ กางเต็นท์นอนในอาคารเรียนเพราะว่าฝนตกเนาะ ก็จะเต็มเลยนะครับมีอันนี้เต็นท์มันใหญ่ก็จะบังเนาะ ช่างไม่อยากเดินเข้าไปเปียก ก็เดี๋ยวพาไปดูอ่ะนี่โซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่ง ยังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ นี่ ส่วนอันที่ติดตั้งเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวรอตอนกลางคืนมาดูกันนะครับส่วน อันที่เคยมาติดตั้งไว้นะครับพวกนี้เคยมาติดตั้งไว้แล้วรอบที่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้พามาดู ทีมงานเข้ามา ช่วยกัน
ทีนี้เราจะส่งมอบ
เอาเด็กๆเต็มเลยของที่เราจะมาแจก นะครับนี่เราแบ่งใส่ถุงไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่มอบไว้ให้กับโรงเรียนนะครับ เต็มเลย
ชื่อนะคะทีละคนนะ
ดูน้องๆ
พาตะเกพาตะเก พาตะเก
ใครได้ยินเสียงครูบ้าง